ไปล้าง
สวัสดีจ้าพาตำส้มตำอีกแล้วจ้ะวันนี้ตำ ส้มตำนะจ๊ะส้มตำหอยดองนะใส่ปลาร้าพร้อมใส่หอยดองน้ำส้มตำก็ฝนจ้ะ วันนี้เอาบ่ค่อยเผ็ดนะ2 4 6 6 เม็ดจ้ะ กระเทียม ฝนใส่ผงนัวกัน
พริกกี่เม็ดเนี่ย
6 เม็ด ใส่ผงนัวกัน3 คันรสนะ น้ำตาล ใส่โคกมาใหม่จ้ะ <laughs> โคกอยู่บ้านตำบ่สะใจ น้ำปลาร้าอีหลับเปิดฝาให้ยายด้วยลูก ของคุณไม้ โอ้ ลืมไปว่าสิใส่หอยดอง ใส่หลายบ่ได้ ใส่หอยดองแล้วจ้ะ หอยดองค่ะ
ใส่หมดเลยเหรอ
บ่เอาแค่2 ช้อนมาละ เห็นสีบ่น้อยจ้ะ มืดนะ โอ้ยมาจ้ะกินส้มตำน้ำกัน สวัสดีจ้า สวัสดีจ้ากินส้มตำกับฝนกับปะยอมนะจ๊ะแล้วก็มีหลานน้อย2
จ้า
คนนะจ๊ะประกบข้างเลยมื้อนี้ตำหอยดองนะจ๊ะอะไรแยกกินเลยมีตำหอยดองจ้ะแล้วก็มีหมูยอจ้ะหมูยอลวกนะฝนหั่นเป็นเส้นๆกินเลยอีละ
อะไรส้มตำ อ่ะอันใด ส้มตำบ่
แล้วก็มี
เนี่ย
แคบหมูนะจ๊ะมีอหย่างก็ขนมจีนเนาะ ถั่วงอก มะระ <laughs> ลืมซื้อถั่วพูจ้ะแล้วก็ผักกาดหินนะ
โอ้
แมงวันคือเก่าจะบิน อันนี้มื้อนี้ตัวน้อยมันอยากกินอันนี้จ้ะพริกทอดว่าซั่น ก็เลยสั่งมาให้เพิ่นอีหลาสิกินรสหยังมีรสดั้งเดิมรสปาปริก้าอะไรก็ รส วิงแซ่บ
ไม่กิน
ไหนก่อน
อันกินอันนี้
อ่ะแกะ เพิ่นอยากซิมว่าซั่นจ้ะหนูอยากลองกินพริกทอดว่าซั่นเพิ่นว่าจัดให้
อืม
รสวิงแซ่บเผ็ดรสดั้งเดิมให้ป้ายอมซิมสิ อีหลาแกะเลยได้อยากกินอะไรแกะเอา
อืม เนี่ยบ่
พริกทอดบ่น่าสิให้ลอง <laughs> แต่ลองก็ได้นิดเดียวเอาแค่ไป นิด
มันบ่รู้นะว่ามันหยังมันเฮ็ดอยาก
เพิ่นสิงอแงอีกจ้ะ
อยากบ่
อันนี้รสวิงแซ่บอาจารย์นะ
พริกเนาะเผ็ดบ่พริก
เอาเฮ็ดเฮ็ดเบิ่ง
ไม่ทายอยู่
เออเฮ็ดโลด
มาได้จ้า
เอ้ย
มาได้จ้าส้มตำส้มตำ ส้มตำหอยดอง สดกันเนาะฝน หอยดอง
เปิดก่อน
หอยดองเผ็ดคนมั้ย
ไม่
ใจเหลือเกิน อีจ้าเธอมาลูก เอ้ยเพิ่นแต่งตัวอันเสื้อกล้ามแต่เพิ่นเลยบ่อยากเข้ากล้อง ขอยัดยืด
เปิดย้ายเลย
ส่วนกินส้มตำจ้ะ
เอ้ยเฮ็ดโลดล่ะเฮ็ดกินแล้วทำเฮ็ดเบิ่ง
ส่วนกินส้มตำ
กูเบิ่งอยู่พี่ กูไปขึ้นให้บักยังกูให้เงินไป600ไปซื้อชุดให้หลานเด็กน้อยกับอุกอังเป็นย่อม กินข้าวบ่แซ่บนอนบ่หลับกูก็บ่ไปโรงเรียนโรงเรียนอยู่ โทรบอกแม่มันให้กูบอกมันส่งมาให้กู
ขับหมู ขับหมูขังจังเลย
เอาเฮ็ดกินไปละกู นี่หนทางมันดีแล้ว
เฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์ดังมาไวๆ
อืม
แล้วส้มตำบ่
มันสิ้นใหญ่หลายจ้ะ
บ่ส้มตำ
แข็งครับ มาละ
ว้าว
กินแล้วลูกก็หยิบเอาแล้วยายไม่ได้สนใจใครแล้วนะ
ยายกำลังกินอยู่
ยายแซ่บอยู่ เอาแรกขอชิมพริกทอดสิ มันเป็นเยี่ยงไร พริกทอดอ่ะ เพิ่นอยากคุณอ่ะ
อร่อยมั้
เผ็ดอ่ะ
กินได้เยอะ ผู้มากเพิ่นจะมากกินได้ ต้นหนูก็ว่าเผ็ดคือเก่าล่ะ
อืม
มันก็ว่าพริกเนาะ แต่มันเผ็ดกรอบๆนะจ๊ะเผ็ดกรอบๆหอมๆ คนมักก็สิมัก ก็เงาะ ตาไปตามมันนะลูก รับเอาเด้อ ตาหลานกับตายายเรียกซ้ำกันเนี่ย
เราบอกเด้อ
<laughs> วันนั้นเขากินหอยดองมั้ย
อืม
เขากินหอยดองเหรอ
อืมบ่เคย
นั่นแหละลองไปเลย อืม
น่ะมันเปรี้ยวบ่
อือหือ มันก็เปรี้ยวอยู่ เค็มๆ มันกินปลาร้าไหม
อืม
ฟันจะหัก
มันเกือบหัก อืม
บางงานนะ
ได้งำบ่ได้ ไปโทษหมูบ่ได้จ้ะเจ้าของเฒ่าแล้ว
เปิดหม้อไว้เลย
บ่ได้ต้องโทษเหี่ยวเจ้าของเจ้าของเฒ่าแล้ว
หม้อ
อันนี้รสอะไรอ่ะ
อืม
อันนั้นรส
วิ่งแซ่บมั้ง
เปรี้ยว
ระวังเด้อ ระวังด้วยดิ
ห่วย
โอเค
แขวเสียแขวเสียหัก
โอเค สิระวังอยู่
อืม อือหือ ตายแล้ว หมูยอ หมูยออ่ะอร่อย เวลาหมูยออีหลาเด้อ
บ่เอา
บอก
แต่บ่เอาก็บ่ชอบ
หมูยอเป็นเส้นๆ
ขนมชี
แย่งกัน
เปิดเคียน อืม
อืม แย่ง
มาเลยจ้าพ่อแม่มาเด้อ พี่ป้ามาอาจ้ะลูกๆหลานๆเพื่อนๆ
น้ำเสมอกัน
อายเอื้อยจ้ะมาเด้อ ตำหอยดองจ้ะ เมื่อใดลูกหลานย่อๆๆเว้ายากๆนี่แฮ่งลืมคักจ้ะ กินเปลือกอะไรนะเปลือกประกอบ อืม
แซ่บบ่
รสจัง ชอบปะละ อร่อยแต่เผ็ดอ่ะ ชิวๆ เผ็ดปาก หมูยอลวกอร่อย กินกับขนมจีนนะจ๊ะผมวันนี้ฝนตำหอยดองแซ่บๆจ้ะ น้องก็ของ เหี่ยปากโป๊กๆอะไรปะยำ หนูอะ คนน้อย คนน้อยสู้ตายค่ะ
น้องน้ำเอาผักบ่ <laughs> อย่าเอาผักบ่ <laughs> เอา
จะไปก่อกวนร้านฝนแบบนั้น
กินบ้าง <laughs> แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่ <laughs>
น้ำพริกทอดกรอบๆ
เอาไว้ไว้
ร้านไม่ลมของมันยานนะลูกน้ำนะ มาละ อร่อย กินตอนหิวๆแล้วจะกินหรือยัง มันจะแซ่บแห้งๆ ถ้าเย็นตอนไม่หิว มันทรมาน
มันสิบ่แซ่บ มันสิบ่แซ่บ
เอานี่ฝน อ้ายก็เอื้อนนะจ๊ะมันขาไก่ต้มให้กินฝนยังไม่กินเลยจ้ะ ฝนอดเอา ฝนทองนะโมนะโมสามจบ ยุบหนอพองหนอ ถ้าเราจะกินตำส้มแซ่บๆก็ได้
ขนม
อันนี้บ่แข็งลูกละแบ่งให้
ด้วยตัวอะไร ตัวอะไรนี่
ฮะตัวอะไร
ตัวอะไร
ฮะ
หน้าข้างหลัง
มันขี้หยอด แบ่งยอด ลูกน้ำเขาโรงเรียนเราได้จ้ะ อนุบาล3นั่นปะ
อนุบาลสามแล้ว โอ้ เป็นสาวแล้วต้น อนุบาลสามแล้ว
เป็นสาว
อืม เป็นสาวก็อนุบาลตั้งสามแล้ว <laughs> นั่นแหละ
นั่นปะ
อืม
เขาเขียนว่าอนุบาล3เลยเนาะที่ยายเห็นนะ นี่แหละจ้ะที่ว่าไปโรงเรียนนะพาเด็กน้อยสองคนนี่แหละ ไป
แต่เอาชุด
เอาชุดนักเรียน เอออันนี้กินง่าย อ่ะอันนี้กรอบ ท่านบอกกรอบฝนที่หักมาได้ จับเหมือนเดิม หลายอะไรแมงวันนะ อร่อย พริกทอดผสมกับอีหลายอย่างเลย
มันเป็นยังไง
มันบ่แซ่บอ่ะ
มันเป็นยังไง
มันเป็นกรอบๆไปเลยนะ
เก็บมึงดู
มันเป็นอาจจะเป็นบางเจ้าเหมือนกัน
อืม
บางเจ้าเพิ่นว่าแซ่บแซ่บแซ่บ แต่เจ้านี่ก็กรอบๆมันก็แซ่บอยู่จ้ะ บ่เหินบ่เหินหอมงา กรอบ เป่าความอะไรมันแซ่บ แซ่บของเขา แต่เฮาบ่มัก
เราบ่เคยกิน
กินมัน
แต่เฮาบ่เคยกิน อิหยังก็จ้ะ
กินมัน
กินมัน อ๋อ รสดั้งเดิมเนี่ยมั้งพะยอง แน่นอนลองชิมก่อน
จากตั้งเดิมมันเป็นไงได้เอวไม่เคยกิน
ไม่ได้กินพริกทอดกินพริกทอดไปวันนั้นหันตาร้อยละ
อืม
เมาอ่ะ
ตกใจมาก มันคือผมย้อมลวนใส่หัว
วันนี้ประเด็นนั่งแต่ตัวมึงย้อนไปตาจ่าเจ้าของ ไอ้ตัวน้อยทำ เมาเดี๋ยวทำ ว่าที่บอกอย่างก็หมูไปลืมเลยจ่าเจ้าของนะ
อยากตื่นเพราะอย่าง
ไม่ขายขายอย่างน้องเป็น
หอมแดง
กระเทียม
กระเทียม
ยายบอกหอมแดง
หอมกระเทียม มาน้ำกันมันหลา
เผ็ด
ตำถาดไปละ
ว้าว
ว้าว ตำถาดหอยดอง แซ่บขนาด
หมดรอบ
อ๋อ หมดแล้ว เดี๋ยวจะพากินต้มไก่แล้ววันนี้มันเบิดแล้ว
ไปเก็บ
ให้แล้ว หลับไปให้แล้ว สองยายสู่ตาย
บักแตงก็ไม่มี
ไม่มีจ้ะ น้องบ้างเหรอ
ยำแฮน แฮนจากนี้เนาะ
จากมั้ง ลูกน้ำก็สู่ต้มตำแต่มันยังย้อมรสศักดิ์ศรี
แมงวันหลายป่าน เอานี่ไปด้วย
วางไว้น้องเอาจับ
ห้ามจับนะ
เกลียดนะมัน
ไล่มันด้วย อะไร
เอาไปส่ง เอาฝนพาไปย้อมไปก่อนนะจ้า มะเขือเทศ
นกไม่สีดาว
ส้มตำไปแล้วเดี๋ยวจะพาไปย้อมเล็บ ไปแล้วจ้าขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้า กินต่อค่ะ แซ่บคือเก่า